รถลุยเข้ามาที่สนามหญ้าแล้ว ก็อย่ายุบไปซะก่อนล่ะ นี่เขาลุยมาตรงนี้แล้ว คงจะ วิ่งแล้วหันหัวออกไปทางซ้ายถอยหลังเข้ามาดำไว้ใกล้ๆสักจุดทำงาน ถอยมาได้มาบึ้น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 มาแล้ว เอาละถอยมาแล้วถอยแล้วถอยแล้ว น่าจะประมาณนี้ได้แหละ รถร้านวัสดุก่อสร้างชูชาติค้าไม้มี เจ้าที่ขับรถเขา เอาละมาดูจุดตำแหน่ง location กันว่าใช้ได้ไหม โอเคมีหลุมไหม ไม่มีโอเค เอาละครับท่านผู้ชมนี่ก็เทดำแล้วนะครับ การดำก็ไม่อยู่ในรถนะก็ต้องลงมานอกรถแล้วมากดสวิตช์ในรถเขายืนอยู่ด้านข้างแล้วนั่นน่ะ เอาละเขาก็ขึ้นกระบะเขายกขึ้นยกขึ้นยกขึ้น ให้ด้านท้ายมัน เตี้ยลงนะครับ เดี๋ยวทรายก็กำลังจะเคลื่อนลงมาแล้วเคลื่อนลงมาแล้วนะครับ ลงมาแล้วก็ยุบลงมาแล้วโอ้ลงมาแล้ว กระบะด้านหน้าก็ยกสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นอีกสูงขึ้นอีก ทรายก็ไหลลงมาแล้วมากองรวมอยู่ข้างล่างที่พื้นแล้วนะครับ เอาละ ตอนนี้ก็น่าจะ ขึ้นรถ แล้วก็เคลื่อนรถเดินหน้าใหม่โอ้เดินหน้าไปแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับโอเค เจ้าที่ก็ได้ลงทราย เรียบร้อยแล้วเดินทางกลับขอบคุณนะครับบ๊ายบาย รถขุดเข้ามาแล้ว แม่ไวจริงๆเลยช่างยานี่ไม่ธรรมดา เขามา standby รอ ไปดูสิ มาเตรียมการขุดดินแล้วนะครับ นี่ไงเขามาลงรถขุดไปแล้วนู่น ช่างเขาก็ย้ายไปนู่นแล้ว วันนี้6 โมง ขับรถกลับแล้วเอารถบรรทุกที่ทุก เขาเรียกว่าลูกสาวเนี่ยเขาฝากลูกสาวไว้ด้วย เตรียมการไว้เย็นนี้แล้ว6 โมงมาลงไว้ แล้วก็ เอาตัวเลยนะ ตัวคาดตัวไถอ่ะ แล้วก็หัวขุดนี่ปักดินไว้ ล็อกอยู่ โอเคพรุ่งนี้เจอกันนะ นู่นเข้าไปแล้ว